สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องวัดสังกัสรัตนคีรีที่อุทัยธานีกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์พระพุทธรูปสำคัญ คือพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อมงคลค่ะ
ครับผม พระคู่บ้านคู่เมืองที่คนอุทัยธานีแล้วก็นักท่องเที่ยวศรัทธากันมากเลยครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็อ้างอิงจากเอกสาร บันทึกเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาเลยนะคะ เราจะมาตามรอยท่านกันค่ะ ตั้งแต่ยุคสุโขทัยนู่นเลยจนถึงปัจจุบัน แล้วก็แน่นอนเรื่องประเพณีตักบาตรเทโวที่แบบโด่งดังมากๆด้วย
ครับ เริ่มที่ต้นกำเนิดกันก่อนเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าตามข้อมูลเนี่ย หลวงพ่อมงคล สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสุโขทัยเลยนะคะช่วงรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประมาณพ.ศ. 1821 ถึง 1860 นู่นเลย
โหเก่าแก่มากครับ
ค่ะ ลักษณะท่านเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย วัสดุเป็นสำริดหน้าตักก็กว้าง3 ศอกประมาณเมตรครึ่งได้ค่ะ
ครับ เป็นศิลปะแบบสุโขทัยยุคสองที่สวยงามมาก เขาว่าคล้ายๆ กับพระพุทธชินราชเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ คือมีข้อสังเกตว่าส่วนเศียรกับองค์พระจริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้สร้างมาพร้อมกันแต่แรกนะคะ อาจจะคนละองค์กันด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอครับ อันนี้น่าคิดนะ อาจจะมีการซ่อมแซมบูรณะกันมาก่อน ก่อนที่จะมาถึงอุทัยธานีหรือเปล่าครับ
เป็นไปได้ค่ะทำให้ประวัติท่านยิ่งซับซ้อนน่าค้นหาเข้าไปอีกนะคะ แล้วการเดินทางมาอุทัยธานีนี่เป็นมายังไงคะ
ครับ อันนี้ต้องย้อนไปสมัยรัชกาลที่หนึ่งเลย ช่วงประมาณพ.ศ. 2335 ถึง 2342 ตอนนั้นนะครับ พระองค์ท่านโปรดเกล้าให้นำพระพุทธรูปเก่าแก่ ที่อาจจะชำรุดหรือถูกทิ้งร้างตามกรุงเก่าอย่างสุโขทัยเนี่ย
อ๋อค่ะ
เอามาซ่อมแซมบูรณะ แล้วก็อัญเชิญไปประดิษฐานตามหัวเมืองต่างๆ เป็นนโยบายสำคัญเลยครับตอนนั้น
เป็นการฟื้นฟูพุทธศาสนาแล้วก็รักษาศิลปวัตถุไปด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วเมืองอุทัยธานีเนี่ยก็ได้รับพระพุทธรูปมา3องค์ ซึ่งหลวงพ่อมงคลก็คือหนึ่งใน3องค์นั้น ท่านถูกอัญเชิญมาจากสุโขทัยล่องแพมาตามแม่น้ำสะแกกรังเลยครับ
โห ล่องแพมันเลย
ครับ มาขึ้นที่ท่าแพใกล้ๆศาลากลางจังหวัดปัจจุบันนี่แหละครับ ตอนแรกสุดเลยเนี่ยประมาณพ.ศ. 2342 ถึง 2345 ท่านไปประดิษฐานอยู่ที่วัดขวิดก่อน ริมแม่น้ำฝั่งตะวันตกครับ
อยู่วัดขวิดเป็นร้อยปีเลยสิคะกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
ครับผม จนมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ก็คือปี พ.ศ.
2471
ค่ะ ปีนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ปีนั้นสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารี ท่านเป็นชาวอุทัยธานีโดยกำเนิดเลยนะครับ แล้วท่านก็เป็นเจ้าคณะมณฑลนครสวรรค์ด้วย ท่านมาตรวจการคณะสงฆ์ที่อุทัยธานี แล้วก็ได้พบหลวงพ่อมงคลที่วัดขวิดนี่แหละ
อ๋อ ค่ะ
พอท่านเห็นแล้วท่านก็ชื่นชมมาก บอกว่าพุทธลักษณะงดงามจริง ๆ
แล้วการที่ท่านเป็นชาวอุทัยธานีด้วยมีส่วนไหมคะที่ทำให้ท่านอยากจะย้ายองค์พระไปประดิษฐานที่อื่นที่เหมาะสมกว่า
ผมว่าน่าจะมีส่วนนะครับ ทั้งความผูกพันกับบ้านเกิด แล้วก็หลักๆ เลยคือท่านเห็นคุณค่าทางพุทธศิลป์นะครับ อยากให้คนได้สักการะในที่ที่แบบโดดเด่นสมฐานะมากกว่าเดิม
ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการย้ายครั้งใหญ่สินะคะ
ใช่ครับ วันพุธขึ้น3ค่ำเดือน4ปีชวด พศ 2471 ก็มีพิธีใหญ่เลย หลวงพ่อป๊อกวัดอุโปโสธาราม ท่านนำขบวนร่วมกับข้าราชการชาวบ้าน ช่วยกันอัญเชิญหลวงพ่อมงคลจากวัดขวิด ขึ้นไปประดิษฐานบนยอดเขาสแกกรัง ที่วัดสังกัสรัตนคีรี
วัดสังกัสรัตนคีรีนี่ก็เก่าแก่เหมือนกันใช่ไหมคะ
เก่าแก่ครับ สร้างตั้งแต่พศ 2433 เดิมชื่อวัดเขาสแกกรัง พออัญเชิญหลวงพ่อมงคลขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ที่พระเศียรด้วย แล้วก็ถวายนามท่านว่าพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่นั้นมาเลยครับ
พอย้ายขึ้นไปอยู่บนยอดเขาบรรยากาศคงต่างจากริมน้ำเยอะเลยนะคะ
ต่างมากครับ บนยอดเขาสแกกรังเนี่ยบรรยากาศพิเศษจริง ๆ การจะขึ้นไปก็ต้องเดินขึ้นบันได 449 ขั้น
โห 400 กว่าขั้นเลย
ครับ ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์นะ บนนั้นนอกจากจะมีวิหารที่ประดิษฐานหลวงพ่อมงคล ที่สร้างใหม่เมื่อปี 2520 แล้วเนี่ย ก็ยังมีอย่างอื่นอีกเยอะเลยครับ
มีอะไรบ้างคะ
ก็มีระฆังสำริดใบใหญ่มาก สร้างสมัยรัชกาลที่ 5 โน่นนะครับ ปี 2443 แล้วก็มีมณฑปที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง อันนี้สร้างใหม่ช่วงปี 2497 ถึง 2511 เพราะของเดิมเสียหายไป แล้วก็มีวิหารอื่นๆอีก รวมๆแล้วคือเป็นศูนย์รวมจิตใจบนยอดเขาเลยครับ
ฟังดูขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ แล้วความศรัทธาของผู้คนที่มีต่อหลวงพ่อมงคลมาจนถึงปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้เข้มข้นมากครับ ไม่เคยจางหายเลย
ก็จะมีงานประจำปีใช่ไหมคะ ช่วงเดือน 4
ใช่ครับ งานไหว้พระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ช่วงขึ้น3ค่ำถึง8ค่ำเดือน 4 อันนี้ก็จัดสืบต่อกันมานาน แต่ที่ดังที่สุดจริง ๆ ที่คนรู้จักทั่วประเทศเลย ก็คือประเพณีตักบาตรเทโว
ตักบาตรเทโวโรหณะใช่ไหมคะ อันนี้เป็นไฮไลท์ของอุทัยธานีเลย
ถูกต้องครับ จัดหลังออกพรรษาแค่วันเดียว คือวันแรม1ค่ำเดือน 11 โอ้โห เป็นภาพที่ต้องไปเห็นกับตาจริง ๆ ครับ พระสงฆ์ประมาณ 500 รูป ท่านจะอุ้มบาตรเดินลงมาจากยอดเขาสแกกรัง ตามบันได 449 ขั้นนั่นแหละครับ
โหนึกภาพตามแล้วขนลุกเลยค่ะ แสงเช้าๆ พระสงฆ์เดินลงมาเป็นทิวแถว คนรอใส่บาตรกันเต็มไปหมด
ใช่ครับ คนรอใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งกันเยอะมาก ทั้งคนอุทัยเอง ทั้งนักท่องเที่ยว เป็นภาพที่แบบงดงาม ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทรงพลังมากๆครับ ไม่แปลกใจเลยที่คนจะศรัทธาแล้วก็เดินทางมากราบไหว้หลวงพ่อมงคลกันตลอดทั้งปี
ค่ะ สรุปแล้วก็คือจากพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยอันงดงาม ผ่านประวัติศาสตร์ การเดินทาง การค้นพบ จนมาประดิษฐานที่วัดสังกัสรัตนคีรี หลวงพ่อมงคลก็กลายเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นหัวใจของวัฒนธรรมประเพณีของชาวอุทัยธานีเลยนะคะ โดยเฉพาะตักบาตรเทโวที่ไม่มีที่ไหนเหมือนจริง
ใช่เลยครับ ครบถ้วนเลย
ๆ เรื่องราวทั้งหมดนี่ทำให้เราเห็นการเดินทางอันยาวนาน แล้วก็ความหมายที่ลึกซึ้งนะคะ มันก็น่าคิดต่อไปเหมือนกันนะคะว่า อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ศาสนสถานหรือวัตถุทางศาสนาบางอย่างเนี่ยสามารถยืนหยัดข้ามเวลา เชื่อมโยงผู้คนจากรุ่นสู่รุ่น แล้วก็กลายเป็นศูนย์รวมใจของชุมชนได้มั่นคงขนาดนี้ เหมือนที่หลวงพ่อมงคลเป็นหลักใจให้ชาวอุทัยธานีมาอย่างยาวนาน เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เรากลับไปคิดกันต่อได้นะคะ